ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cm โอ เชียงใหม่ แกงโฮ Siam Variety นะครับ ตอนนี้โอ๊ตมาที่ตลาดเมืองใหม่นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั่วทุกมุมโลกนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ตลาดแบบนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่โอ๊ตได้ซื้อเอ่อส้มตำในร้านตรงนี้นะครับ คือท่ามกลางตลาดนัดตลาดตลาดสดนะครับ เป็นตลาดสดที่ใหญ่มากนะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ในใจกลางตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เราจะสังเกตได้ว่าจะมีของตรงนี้ครับที่โอ๊ตเห็นนะครับ มีเหมือนบรรยากาศแบบนี้เหมือน เอ๊ะ ยังมีหลงเหลืออยู่ในเชียงใหม่อยู่นะครับ คลาสสิกมากนะครับ ตรงร้านนี้เขาขายเป็นหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ป่า แล้วก็ลูกไหนมะขาม แล้วก็ผึ้งนะครับ น่าจะเป็นเก็บมาจากที่บ้านนะครับ ที่สวนเนาะก็น่ารักน่ารัก แล้วก็เมื่อกี้ไอ้นะครับ โอได้สั่งลูกชิ้น แล้วก็ส้มตำร้านนี้นะครับ วันนี้มาซื้อลำไยนะครับ ก็ตลาดนะครับ ก็จะมีสินค้าส่วนมากจะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่เข้ามาซื้อเพื่อที่จะไปขายต่อ หรือว่าเป็นร้านอาหารที่ซื้อของนะครับ ในปริมาณเยอะๆนะครับ ก็จะมาที่ตลาดนี้นะครับ มันอาจจะดูรกๆนิดนึงนะครับ ตามแบบฉบับของความเอ่อเป็นตลาดนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งตลาดเมืองใหม่เนี่ยจะมีหลายโซนนะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนด้านหลังนะครับ ก็มันจะมีตึกตึกร้างด้วยนะครับ ตึกร้างใต้ตึกก็จะใช้เป็นตลาดนะครับ ตลาดส่งผลไม้และผักด้วยนะครับ ซึ่งชั้นบนเหมือนด้านบนนี้นะครับ อาจจะเป็นโกดังนะครับ นี่นะครับ คือโอ๊ตก็เคยทำคลิปนะครับ ที่มาตลาดที่นี่นะครับ หลายครั้งเหมือนกันในช่องเก่าด้วยนะครับ แต่ว่าบรรยากาศแบบนี้นะครับ ด้วยความที่โอ๊ตอยู่ในใจกลางตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ และก็ใช้ชีวิตแบบสังคมเมืองนะคะ บางทีเราอาจจะอาจจะดูแปลกตานะครับสำหรับการมาตลาดนะครับ ปกติก็จะเดินห้างนะคะ แบบซื้อที่ Tesco Lotus นะครับ แต่ว่ามาตลาดสดก็สนุกดีนะครับ ได้ความเป็นกลิ่นอายของความเป็นไทยนะครับ บรรยากาศแบบไทยๆนะครับ ทางฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นผักนะครับ มันจะมีโซนผักโซนผลไม้แล้วก็โซนเนื้อนะครับ และมันไม่ได้แยกโซนขนาดนั้นนะครับ ก็อยู่ปะปนกันไปนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านขายไข่นะครับ แล้วก็ไก่และหมูด้วยนะครับ ร้านนี้มีทั้งไข่ทั้งผักก็ขายนะครับ แล้วก็ของของชำของที่นำไปประกอบอาหารนะครับ ซึ่งราคาก็อาจจะถูกกว่าท้องตลาดไปสักบาทหนึ่งบาทสองบาทนะครับ ขนมจีนนะครับ เดี๋ยวไปเอาส้มตำก่อนนะครับ สั่งส้มตำไว้นะครับ ซึ่งเป็นร้านที่คลาสสิกมากนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าซอยเล็กๆแบบนี้นะครับ ตรงตรอกซอกซอยตรงนี้จะมีร้านทำผมด้วยนะครับ ซึ่งแม่ค้าน่าจะทั้ง ตัดผมด้วยนะคะ เป็นร้านทำผม นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นกลิ่นอายแบบไทยๆนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ